ตอนนี้ยังไม่มาอีกอ่ะ
สวัสดีครับ
อ่ะมาแล้วเหรอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณนกครับ สวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดี ค่ะ
CNroof on Air ครับ
วันนี้พี่มาสายค่ะหนู
ว่าไงฮะ ไม่ได้สาย นี่บ้านมานานแล้ว นะฮะแต่หา
หลงหรือเปล่า
หมู่บ้านไม่เจอหมู่บ้านเยอะเหลือเกิน
เดี๋ยว
มีหลายที่เหลือเกิน ที่นี่อยู่ที่ไหน
ชวนชื่นซิตี้
ชวนชื่
วัชรพลรามอินทรา
นซิตี้วัชรพลรามอินทรานะฮะเรียกว่าโอ้โหเข้ามาแล้วเป็นอาณาจักรของชวนชื่นเลยหมู่บ้านเยอะมากๆเลยพี่เลี้ยวทุกหมู่บ้านเลยนะครับกว่าจะมาถึง
แหม ถูกต้อง หมู่บ้านเยอะ
วันนี้เราพามาดูกับบ้านหลังนี้ครับ
หลังนี้สวยๆเนียนๆหลังคาเป็นเมทัลชีท
เป็นวัสดุ
PUfoam
เอาแล้วเมทัลชีท PUfoam ด้วยนะครับอ่ะถ้าใครอยากรู้นะครับว่าราคาเท่าไหร่ตามดูท้ายคลิปนะครับไป ไม่ได้สายนะหน่อย
แค่เลย
โอ้โหเรียกว่าเข้ามาครับดูในภายใต้โครงหลังคาแห่งนี้
เย็นนะเนี่ย
เรียบร้อยครับถือว่างานเรียบร้อยเลยทีเดียวและเย็นสบายนะครับคุณนกครับวัสดุครับ
อันนี้ใช้เป็นหลังคาเมทัลชีท PUfoam ค่ะใต้ท้องแผ่นเป็นสีขาว
เมทัลชีท PUfoam หนา
1 นิ้ว
1 นิ้วคราวนี้มีข้อสงสัยนิดนึงครับคุณนกครับในหลังคาเมทัลชีทเนี่ย นะครับที่ผมไปดูกับคุณนกมาหลายๆบ้านแล้วผมอยากรู้มากเลยว่าหน้ากว้างของตอนละ1แผ่นเนี่ย นะครับ1แผ่นหน้ากว้างเขาจะอยู่ประมาณเท่าไหร่
หน้ากว้างประมาณ76ค่ะ
76เป็นมาตรฐานเลยนะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าความยาวอย่างเงี้ยระยะยืนอย่างเงี้ยสมมติอย่างเงี้ยบ้านนี้สักสมมติว่า4
ความยาว
เมตรเนี่ย5 เมตร
ก็คือยาวสั่งตัดตามตัวบ้านค่ะ
อ๋อก็คือหน้ากว้างเนี่ยมันบังคับอยู่ที่76
ใช่ค่ะ
แต่ความยาวเข้าไปอย่างเงี้ย
ใช่
สมมุติบ้านผม5 เมตร6 เมตรก็สั่งตัดแบบนั้นเลย
ก็คือสั่งตัดถึงได้เป็นงานที่สั่งผลิต
อ๋อ
ถึงจะได้ต้องอาจจะมีระยะเวลาให้โรงงานนิดนึง
เขาเรียกว่ารอระยะเวลาผลิตแผ่นนิดนึงนะครับ
ใช่ ใช่เพราะว่ามันต้องสั่งผลิตมันจะไม่มีแบบสต็อกไว้แล้วค่อยมาค่อยตัดทีหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับเอาเข้าใจแล้วอันนี้ผมเข้าใจแล้วมาถึงโครงสร้างหน่อยครับโครงสร้างของเหล็กดีกว่าครับเหล็กดูใหญ่อวบอุ้มเต็มเหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมค่ะเกรดพรีเมียมใช้เป็นเหล็กใหญ่
ครับเหล็กใหญ่
วิ่งรอบก็จะเป็นเหล็ก2 ชั้นเหมือนเดิม
มันคือสไตล์โมเดิร์นของ cnroof เลยนะผมพูดตรงๆผมเดินเข้ามาในหมู่บ้านหลังนี้นะครับ
ใช่
เราจะรู้เลยปั๊บ เนี่ย cnroof เพราะเหล็กใหญ่อวบอ้วน
ใช่
นะครับการ
พอมองเข้ามาก็ดูใหญ่มาตรฐาน
ดูภูมิฐานครับมันลงตัวกับบ้านนะครับเราเลือกใช้เหล็กใหญ่นิดนึงเพื่อให้ความเขาเรียกอะไรมั่นคงแล้วก็ดูแข็งแรงนะครับ
ค่ะ
ถ้าอย่างเหล็กใหญ่อย่างนี้อย่างบ้านหลังนี้ กับฐานราก ซึ่งที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือจะเป็น เสาตกแต่ง
ใช่ค่ะเพิ่มเสาตกแต่ง2ต้นคู่หน้า
ใช่ไหมครับ เสาตกแต่งคู่หน้าฐานรากใช้อะไรไหมครับอย่างนี้
พันละ หลังนี้เขาใช้เป็นเข็มหกเหลี่ยมเลส4เมตร
เข็มหกเหลี่ยมเลส4เมตร
ใช่ความยาว4เมตร
ลึกลงไป4เมตรเลยนะครับเพราะว่าเราจะมีตั้งแต่3เมตร4เมตรถึง6เมตร
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับคิดหลุมเท่าไหร่ครับแบบนี้ถ้า
เลส4 เมตรอยู่ที่
4 เมตร
4,000 ค่ะรวม footing แล้ว
อ๋อเรารวม footing ก็คือตอม่ออะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่จะลงก็คือเราจะใช้เข็ม2ต้นลงแบบคู่
ครับผม
แล้วก็มีตอม่อ footing อีกชั้นหนึ่ง
อย่างเสาตกแต่งถ้าผมอยากได้แบบนี้
ต้นละ 3,500
คู่ละ 3,500 นะครับเพิ่มเข้าไปเป็น 3,500 เห็นไหมฮะหน้าบ้านดูเป็นของตกแต่งที่ดูสวยขึ้นมาเลยนะครับยกระดับบ้านของคุณให้มีสไตล์ขึ้นเลยนะครับผมว่าดูแล้วหรูหราเลยทีเดียวบ้านหลังนี้ลักษณะเหมือนเป็นตัว
ค่ะ ใช่
L เล็ก
ใช่ลงรถบวก terrace เป็นรูปตัว L
ๆนะฮะ
ตรง terrace จะเป็นกันสาด
มีคนหลายคนถามครับใน YouTube เขาบอกว่าอย่างเงี้ยกันฝนสาดได้ไหม เขาถามผมบอกตรงนะกันได้ถ้าไม่ต้องแรงไม่ใช่ลมพายุ
ใช่
นะครับมีคนเข้ามาคอมเมนต์ผมก็ถามอ่าฮะ
ถ้าฝนตกธรรมดาเฉยๆก็โอเคกัน่ได้แต่ถามว่าถ้ามีลมด้วยอะไรด้วยมันก็ต้องเป็นธรรมชาติที่ต้องไปอยู่แล้ว
ใช ใช่ครับ ถูกครับ คือยังไงอะครับคือเข้าใจว่ากันสาดนะครับแต่ไม่ได้กันฝนทั้งหมดนะครับถ้ากันฝนทั้งหมดมันก็คงเป็นหลังคาใหญ่ๆปิดคลุมนะครับแต่อย่างเป็น terrace หน้าบ้านเนี่ยเขาเรียกว่ากันละอองฝนกันน้ำกระเซ็นเข้าไปถึงหน้าบ้านนะครับก็คือเพิ่มฟังก์ชันให้คุณไม่ให้บ้านหน้าบ้านคุณน่ะที่ประตูบ้านคุณน่ะมันเลอะเทอะนะครับอันนั้นก็ต้องเลือกดูนะครับว่าอยากกันมิดชิดเลยไหมถ้ากันมิดชิดก็ทำเต็ม
เพราะว่าพูดไม่ถูกด้วยบางทีถ้าเกิดบ้านเป็นช่องลมพอดีฝนตกมาลมเข้าวูบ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 ยังไงก็ต้องไปเยอะกว่าบ้านคนอื่น่
นะครับ มันก็ใช่ครับ ใช นะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูนะครับหน้างานนั้นๆนะครับมีคนหลายคนถามมาใน YouTube นะอันนี้ผมเอามาตอบให้เลยนะครับส่วนเรื่องรางน้ำครับ
รางน้ำ
เราใช้ขนาด
เป็นรางน้ำสแตนเลส6 นิ้วค่ะ
รางน้ำสแตนเลส6นิ้วแล้วนะ
ใช่ค่ะ
เรียกว่าใหญ่เลยทีเดียวนะครับบวกกับท่อน้ำทิ้งที่ขนาด
2.5
2.5 และเป็น PVC
ใช่ค่ะ
นะครับ PVC แน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงครับสนิมไม่ขึ้นแน่นอนครับทนแน่นอนนะครับ อีกหนึ่งเรื่องที่ผมชอบครับ การให้โทนสีหลังคาครับสวยมากครับ
ใช่ค่ะโทนเป็นสีโทนของตัวบ้านสีตัวบ้านกลายเป็นว่า smooth เป็นหลังเป็นงานเดียวกันไปเลย
สวยสวยสวย สวยครับก็ถ้าเจ้าของบ้านก็เลือกได้ดีมีสไตล์
ดูเย็นตาดี
นะครับ เราใช้สีของ
TOA ค่ะ
TOA
ค่ะ
สีรองพื้นเราก็ใช้ของ
TOA ค่ะ
ซึ่งสีรองพื้นเราแบบสามารถกันสนิมได้ด้วยใช่ไหม
ใช่เป็นสีสำหรับพ่นกันสนิมของรถยนต์นะคะ
นั่นแหละครับก็เรียกว่าปกป้องไปหนึ่งชั้นนะครับเพราะว่าถ้าคุณเจอน้ำมันอาจจะมีปัญหาได้กับเรื่องสนิมนะครับศัตรูตัวร้ายครับ
ค่ะ
และจุดที่ผมสังเกตนะครับคุณนกครับอีกหนึ่งอย่างนะครับของงานบ้านหลังนี้คือการเข้าเหลี่ยมเข้ามุมครับ
มันจะดูเนียนๆตาใช่ไหมพี่
เนียนมากเนียนมากนะครับมองตรงนี้
ใช่ ก็คือของเรานี่จะมีเหล็กฝั่งตัวบ้านอยู่แล้วในรูปในเรื่องของสไตล์โครงสร้างเพราะฉะนั้นเวลาตัวบ้านที่มีรอยหยักรอยบัว
ครับผม ครับ
terrace เนี่ยเราก็จะเข้าเหลี่ยมเข้า 45 ให้หมด เก็บรายละเอียดให้หมดค่ะ
เป็นงานเข้า 45 องศา
ใช่ค่ะ
นะครับก็ถือว่าเรียบเนียนเลยสวยงามนะครับบางทีมันก็เหล็กชนเหล็กเนาะมันก็จะดูอีกอย่างแต่อันนี้คือบากเข้าเลยเป็น 45
ใช่ ใช่บางคนก็จันทันชนตัวบ้านเลย ไม่มีเหล็กวิ่งรอบ
อืม อือฮึอือฮึ
มันก็เลยจะดูแบบดูโล่งๆไปหน่อย
แต่อันนี้ดูดีครับมันเข้ากับเหลี่ยมสันบ้านนะครับก็ดูสวยงามและลงตัวนี่เรียกว่าประสบการณ์ของช่างเลยนะฮะ <laughs> งานฝีมือนะครับเพื่อนๆอย่าคิดว่าอย่างนี้มันง่ายนะครับงานฝีมือนะครับงานเหล็กนี่ถือว่างานฝีมือเลยทีเดียว เอาละครับแล้วก็มาถึงที่ทุกคนรอคอยครับกับงบประมาณค่าใช้จ่ายในบ้านหลังนี้ครับคุณนกครับ
ทั้งหมดที่พาชมนะคะ ลงรถบวก terrace หน้าบ้านประมาณ 36 ตารางเมตร
36 ตารางเมตร
ใช่ค่ะ เสาเข็มที่เขาลงเป็นเลท4 เมตรเลย
ครับผม
แล้วก็เสาแต่ง2ต้น
ครับผม
คร่าวๆอยู่ที่ประมาณ 100,000 บาท
100,000 บาทเท่านั้นนะครับได้แบบนี้ไปเลย
ค่ะ ใช่ หลังคาเมทัลชีท PUfoam ค่ะ
เนี่ยแหละครับแล้วเรียกว่าได้งานดีๆแล้วก็วัสดุดีๆไปนะครับเพียง 100,000 บาทเท่านั้นนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะมาดูผลงานเข้าไปติดตามได้ที่ไหนบ้างเอ่ย
ก็ติดตามได้ที่เพจ Facebook นะคะ cnroof รับทำหลังคาค่ะ
ครับผม
แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางก็คือช่อง YouTube cnroof ค่ะ
ครับ cnroof ด้วยนะครับแล้วมีคนสงสัยครับไอการที่เราไปเข้าประเมินหน้างานเนี่ยฟรีเนี่ย คือต้องยังไงก่อนบ้างครับถ้าอยากจะไปให้คุณนกมาประเมินหน้างาน
ประเมินหน้างานฟรีนี่ก็คือเราให้ลูกค้าบริการลูกค้า
ครับผม
ก็คือในมูลค่าของงานเนี่ยคือเราจะไม่เก็บในส่วนของตรงนี้ จะเก็บแค่เบ็ดเสร็จ ก็คือขนาดตารางเมตร หรืองานที่เรา firm จริงเท่านั้น เราจะไม่มีค่าประเมินค่ารถค่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือ เราจะไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าเราไปประเมินฟรีจริงๆนะครับเอาละครับแล้วถ้าใครนะครับที่สนใจในงานแบบนี้นะครับลองเข้าไปดูใน
ใช่ค่ะ ค่ะ
เพจหรือ Line ID ของเราก็ได้นะครับที่
ค่ะ
@cnroof นะครับสอบถามได้
@cnroof แล้วก็ inbox เข้ามา
inbox เข้ามานะครับเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่คอยตอบนะครับตอบช้าอย่ากดกันนะครับเพราะว่าเยอะมากทีเดียวนะครับ ส่วนวันนี้ครับ พูดเหมือนเช่นเคยครับ เลือกสิ่งที่ใช่ในสไตล์ที่คุณชอบแล้ว cnroof จะทำในสิ่งที่คุณฝันเพื่อให้บ้านเป็นบ้านที่น่าอยู่อย่างแท้จริงครับส่วน EP นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปหาทางออกก่อนเมื่อกี้จำไม่ได้เลยมาในหลายหมู่บ้านมากเลย
เลี้ยวทางไหนเข้ายัง
เลี้ยวทุกซอยเลย